แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์รวมแล้วเกิดแห่งสติแห่งเป็นปัญญาแห่งโลกขันธ์และทั้งหมด ฆ่าขันธ์ทั้งหมดเนี่ย ไม่เอายึดเอาขันธ์ไม่ยึดเอารูปไม่ยึดเอาเกียรติไม่ยึดเอาน้ำเนี่ย รวมเข้ามาเป็นหนึ่งปัญญาเลิศที่สุดฆ่ากิเลสตนได้เนี่ย ก็ให้ร่วมเข้ามาเป็นยอดหนึ่งเนี่ย เพิ่นก็ให้เป็นยอดเจดีย์ อาชาติศัตรูยังที่ไปบอกว่าที่ไป สร้างเจดีย์วิหารเพื่อตอบคุณแทนคุณเหมือนบอกแบบเดียว พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าเอาหลวงปู่สิงห์ทองเพิ่นว่าไว้เพิ่นว่าให้ฟัง ที่เป็นภาษาอีหยังว่าซั่น แต่อาชาติศัตรูสร้างเจดีย์ตั้งแปดหมื่นสี่พันยอดว่าซั่น
ครับ
ว่าสิไปจอดทอดแทงแท่นคุณ
ครับ
ก็ยังบ่เกิดมีบุญพ่อหนินจักหน่อย นี่จะไปปล่อยหาเอาความเจริญให้แก่ศิษย์ทั้งหลายทั้งปวงมนุษย์และทั้งปวงส่วนตัวข่าวกราบเสริญสรเสริญแห่งธรรมพระเจ้า ถ้ามนุษย์สรเสริญเนี่ยก็แม่นธรรมของพระองค์ถือข้างตนตัว คนว่าถึงเนี่ยเนาะ มนุษย์บ่สรเสริญไปแตกฉานออกมาจากไส ธรรมพระองค์แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์พระองค์ก็แตกออกจากแก่สรรพสัตว์บริษัททั้งสี่นี่ตัว